ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาปล่อยว่าวครับพี่น้อง ลมบ่ค่อยมีปานใดครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเล่นหางแวบๆ แวบๆ ลมบ่ค่อยมีครับพี่น้อง เบิ่งในกันครับว่าสิขึ้นบ่ครับพี่น้องครับ จวดจวดจวด เอา โยกหัวสัก บ่ลงครับพี่น้อง ทีมงานแล่นจวด ลมบ่มี ลมบ่มี โอ้ย คักหลาย คักหลาย เอา เบิ่งไป เบิ่งไป อันบ่คือก็แซวลงนะครับพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ มันสิอยู่ลมบ่นี่พี่น้อง เอา เล่นหางครับพี่น้อง ป๊าด หางงามคักเลย เบิ่งกันเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ เอา จวดจวด
แล่นก่อน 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 แล่นขึ้นไปเลย ขึ้นไปก่อน แล่นขึ้นไปก่อน แล่น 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 เร็วๆ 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 พอละ ปล่อยละ เอาลงก่อน โอ้ ลงได้สวยงามพี่น้อง เรียบร้อย โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องครับ มาเบิ่งครับ มาติดตามนะครับพี่น้องครับ